สวัสดีค่ะ พบกับรายการคิดทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินเรื่องดีๆทำง่ายๆเริ่มที่ตัวเราค่ะ วันนี้ค่ะหนิงมีเรื่องราวการปั่นจักรยานในเมืองหลวงมาฝากกัน ไป
มีสถานที่ที่นักปั่นจักรยานชื่นชอบ แถมใกล้รถไฟฟ้าด้วยค่ะ เพราะมีทั้งที่จอดรถ ห้องอาบน้ำ ทางลาดสำหรับจักรยาน ที่นี่คืออาคาร CP Tower สีลม พญาไทและ ฟอร์จูนทาวน์แห่งนี้ล่ะค่ะ
แล้วเราสังเกตว่าที่ผ่านมาในรอบปี 2 ปีนะฮะมีคนใช้จักรยานในการสัญจรจากบ้านมาที่ทำงานค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นเนี่ยทางทีมงานเราก็เลยคุยกันว่าเราน่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อ สังคมสาธารณะด้วย หลายๆ คนที่อยากจะปั่นจักรยานเนี่ยกรุงเทพเนี่ยหาที่ปั่นจักรยานยากแล้วนี้พอดีเรามีลานชั้น 10 ว่างอยู่ที่เป็นลานกิจกรรมที่เป็นใช้สำหรับออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยก็เลยจัด ทำเป็น biking track ขึ้นมา เพื่อให้คนเนี่ยพนักงานหรือใครก็ตามที่มาใช้บริการที่นี่นะฮะสามารถ ฝึกปั่นได้นะฮะ
โอ้โห พี่คะปั่นครั้งแรกค่ะเนี่ยเหนื่อยมากเลย
อย่างนี้แหละแรกๆจะเหนื่อยอย่างนี้เหมือนปกติ <laughs> เหนื่อย
พี่คิดยังไงมาปั่นจักรยานคะเนี่ย
ถ้าตอนแรกเลย จะชอบรูปลักษณ์ของมันก่อนแบบรูปทรงอะไรเงี้ย
มันเท
สว่ย
มันสวย
แต่งได้มีหลายสีปั่นมาทำงานดิอะไรเงี้ย เออปั่นลดเวลาได้อะไรเงี้ยก็เลยลองมาปั่นดู
อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นเรื่องของความผ่อนคลายความเครียดอะค่ะได้มาเจอกับบรรยากาศได้เพื่อนๆมากมายด้วย แล้วก็ ลดน้ำหนักไปด้วยในตัว
เดี๋ยววันนี้นักปั่นจะมารวมตัวกันที่ตึกฟอร์จูนเพื่อออกทริปเพื่อสุขภาพ เป็นการพักผ่อนที่ลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะ
ก็เห็นเพื่อนปั่น พอเพื่อนปั่นปุ๊บก็อยากรู้บ้างว่าปั่นแล้วมันเป็นยังไง พอปั่นปุ๊บก็ติดใจอะค่ะ
ไปกลับทำงานเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าพอมาปั่นจักรยานเนี่ยใช้เวลาแค่ 20 นาทีครับ
การปั่นจักรยานในภาวะการจราจรที่ติดขัดขนาดนี้ ช่วยลดเวลาการเดินทาง ช่วยลดโลกร้อน และยังช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ การปั่นจักรยานและสนับสนุนการปั่นจักรยานจึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจ คิดทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินเรื่องดีๆทำง่ายๆเริ่มที่ตัวเรา คุณก็ทำได้